เอาละค่ะแล้วลองมาดู สรุปอีกรอบอีกสักรอบหนึ่งเนาะอืมอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ปฏิกิริยาที่แตกต่างกันเนาะสามอันดับนะคะอันดับศูนย์อันดับหนึ่งอันดับสองนะคะความแตกต่างที่ชัดเจนเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นกับเวลานะคะอันดับศูนย์นะก็จะเป็นความเข้มข้น กับเวลานะคะอันดับหนึ่งก็จะเป็นล็อกความเข้มข้นกับเวลาอันดับสองก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนความเข้มข้นเทียบกับเวลานะ เมื่อเราพอตเป็นกราฟนะคะได้กราฟเส้นตรงทั้งหมดสามแบบนั่นแหละนะคะแต่ว่าการพอตกราฟแตกต่างกัน ในกรณีอันดับศูนย์จะเป็นความเข้มข้นกับเวลา อันดับหนึ่งจะเป็นล็อกความเข้มข้นเทียบกับเวลาอันดับสองเราจะดู หนึ่งส่วน E เทียบกับเวลาก็คือหนึ่งส่วนความเข้มข้นเทียบกับเวลานะคะ ค่า ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาก็จะแตกต่างกันไปนะคะเราจะเห็นว่าถ้าเป็นอันดับศูนย์ความเข้มข้นเริ่มต้นนะคะมีอิทธิพลนะคะอันดับสองความเข้มข้นเริ่มต้นมีอิทธิพล แต่พอ เป็นอันดับหนึ่ง นะคะก็จะดูแต่ค่าคงที่อัตราเนาะนะอันนี้ก็คือน่าสรุปที่น่าสนใจทีเดียวนะคะถ้าเราสามารถที่จะ จำได้หรือเข้าใจนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มามาได้ยังไงนะคะเราก็ได้พิสูจน์ให้ดูแล้วนะคะทำการ integrate นะคะ กฎอัตรา differential เราก็จะได้ค่าออกมาเหล่านี้นะคะทีนี้เรา มาเพิ่มเติมนะทำความเข้าใจกับแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ สาร A นะคะทำปฏิกิริยาตามกฎอัตราของปฏิกิริยาได้อันดับที่หนึ่งค่าคงที่อัตราเท่ากับนะคะห้าคูณสิบกำลังลบห้า per second อันดับหนึ่งเนาะหน่วยของค่าคงที่อัตราเป็นแบบนี้นะคะอ่ะเราเรียนกันมาละ ทีนี้เขาบอกข้อกอไก่เนี่ยนะคะเขาถามอะไรเขาถามว่า จงหาอัตราเริ่มต้นอัตราเริ่มต้นนะคะถ้าความเข้มข้นเริ่มต้นคือหนึ่งโมลาร์นะคะเราลองมาดูนะคะอัตราเริ่มต้นของปฏิกิริยานะคะจากโจทย์เราพบว่า ในเมื่อ ปฏิกิริยานี้เป็นอันดับหนึ่งดังนั้นเราสามารถเขียนกฎอัตราได้ว่ามีค่าเท่ากับค่าคงที่อัตราคูณกับความเข้มข้นนะคะ เมื่อเรานำมาแทนค่านะค่าคงที่อัตราเรามีแล้วนะคะความเข้มข้นโจทย์กำหนดให้เรียบร้อยดังนั้นเราหาอัตราของปฏิกิริยาหรืออัตราเริ่มต้นได้เลยนะคะ เนาะจากกฎอัตราอัตราตรงนี้คืออัตราเริ่มต้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่ามาเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ทีนี้ข้อขอไข่ก็คือจงหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาหลังจากที่เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะคะเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาที เวลาที่เราพูดถึงเวลานะคะเราก็จะคิดเรื่องถึงเรื่องของกฎอัตราอินทิเกรต นะคะ ซึ่ง จากโจทย์เนี่ยปฏิกิริยาเป็นอันดับที่หนึ่ง นะอันดับที่หนึ่งก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะมีค่าเท่ากับการลดลงของ differential A ส่วนด้วยเวลานะคะ ซึ่งนะคะ เราหาได้ว่าความเข้มข้น A ที่เวลา t หนึ่งลบที่ความเข้มข้นเริ่มต้นหรือที่เวลา t ศูนย์นั่นเองนะคะ จากนั้นเวลาที่เราพูดถึงเวลาอย่างที่บอกให้เราคิดถึงกฎอัตราอินทิเกรตนะคะซึ่งกฎอัตราอินทิเกรตของปฏิกิริยาอันดับที่หนึ่งนะคะสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ดังที่แสดงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่านะคะต่างๆที่เราทราบก็คือค่าคงที่อัตรา นะคะ เวลาก็คือหกอ่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีมีกี่วินาทีก็คือหกสิบวินาทีเราบอกแล้วนะว่าเวลาของ เรื่องของจลนพลศาสตร์เคมีเนี่ยเราดูเป็นหน่วยวินาทีนะคะดังนั้นเราต้องแปลงหนึ่งนาทีเป็นหกสิบวินาทีก่อนแล้วก็ บวกด้วยนะคะ ความเข้มข้นเริ่มต้นนั่นเอง เอ ศูนย์ คือความเข้มข้นเริ่มต้นและเราบอกว่าความเข้มข้นเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งโมลาร์นะคะพอเราแทนค่าเสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะหาค่า A ได้ว่า A มีค่าเท่ากับเท่านี้นะคะ A ในที่นี้คือใคร A ในที่นี้ก็คือความเข้มข้นนะคะที่เวลาหนึ่งนาทีนั่นเองนะคะความเข้มข้นที่เวลาหนึ่งนาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราหา A ได้เรียบร้อยถูกไหมเราก็นำค่า A มาแทนค่าค่ะนะคะเอาค่า A มาลบกับที่เวลาเริ่มต้นเทียบกับเวลาศูนย์ลบกับเวลา ที่หนึ่งนาทีลบกับเวลาศูนย์นะคะเราก็จะมีค่าเท่ากับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นนะคะอัตราการเกิดปฏิกิริยาหลังที่เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาที มีอัตราเท่าไหร่นะคะเราก็จะสามารถหาค่าได้นะคะเราก็จะสามารถหาค่าได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างที่สอง นะคะ ตัวอย่างที่สองบอกว่าจากปฏิกิริยานะคะ สอง เอ อ่า สอง เอ บี สาม นะคะออกมาเป็น เอ สอง สาม บี สอง ถ้าเราเช็คจากสมการจะพบว่าสมการนี้ดุลแล้วนะคะเขาให้ตอบคำถามข้างล่างเขาวาดรูปกราฟมาให้ถูกไหมเขาวาดรูปกราฟมาให้เรียบร้อย เราอันนี้เนี่ยเป็นกราฟที่พอตระหว่างความเข้มข้นเทียบกับเวลาแล้วได้เป็นเส้นตรง ข้อกอไก่เนี่ยค่อนข้างจะง่ายถูกไหมเขาถามว่าปฏิกิริยานี้เป็นอันดับเท่าไหร่ หน้าสรุปที่เราคุยกันเราบอกว่าถ้าสมมติว่า เราพอตกราฟเป็นเส้นตรงทั้งสามอันดับคือศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ แต่แกน y เราต่างกันนะของสามอันดับ มีแค่อันดับเดียวที่แกน y มีความพอตเป็นความเข้มข้นนั่นก็คืออันดับ ศูนย์ถูกไหมอ่าเพราะอะไรนะคะ อันดับศูนย์เนี่ยเราจะพอตความเข้มข้นเทียบกับเวลาเนาะอ่านะคะ ต่อไปเขาบอกว่าให้หา ค่าคงที่อัตราค่าคงที่อัตรานะคะหาได้จากอะไรหาได้จาก slope เนาะในเมื่อเป็นอันดับศูนย์ค่าคงที่อัตราก็คือ slope เลยนะคะลบ slope เลยเพราะฉะนั้นค่าคงที่อัตราของอันดับศูนย์เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะค่าที่ได้ slope ในกราฟออกมาเป็นแบบนี้ ดังนั้นค่าคงที่อัตราก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วน สาม เอ็ม นะ ข้อคอควายเขาถาม ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยา นะคะครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาคือ ที หนึ่งส่วนสอง จากที่เรียนมา ที่หนึ่งส่วนสองของปฏิกิริยาอันดับศูนย์ก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นหารด้วย สอง เค ศูนย์ เค ศูนย์ ก็คือค่าคงที่อัตราอันดับศูนย์นั่นเองนะคะ จากตรงนี้นะคะถ้าเราแทนค่าเนาะ เอ ศูนย์ ของเราคือจุดตัดแกน y ก็คือ ศูนย์จุดแปด นะจาก ศูนย์จุดแปด ส่วนด้วยสองคูณกับ เค ศูนย์ เค ศูนย์ หาได้จากข้อขอไข่ก็คือ สองส่วนสาม นะคะ เมื่อเราแทนค่าเรียบร้อยเราลองคำนวณนะคะเราก็จะได้ว่านะคะ ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาก็คือ ศูนย์จุดหก วินาทีนั่นเอง นะคะ อ่ะดูตัวอย่างที่สามนะคะเพื่อย้ำความเข้าใจอีกนิดหนึ่ง การสลายตัวของกลูโคสนะคะซูโครสกลายเป็นกลูโคสกับฟรุกโตสนะคะเป็นปฏิกิริยาอันดับที่หนึ่งอ่าละพอพูดถึงปฏิกิริยาอันดับที่หนึ่ง เราจะต้องคิด ทั้งหมด อ่าสาม step step ที่หนึ่ง กฎอัตรา differential หน้าตาเป็นยังไง นะคะ กฎอัตรา integral เป็นหน้าตาเป็นยังไง ค่า ครึ่งชีวิตหน้าตาเป็นยังไงนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลับมาแล้วนะเป็นเส้นตรงในหัวเราเรียบร้อยนะคะ โดยมีครึ่งชีวิตของปฏิกิริยามีค่าเท่ากับเท่านี้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จะมีอัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นที่เหลืออยู่ ต่อความเข้มข้นเริ่มต้นของซูโครสเท่ากับเท่าไหร่เมื่อเวลาผ่านไป เก้า ชั่วโมง โอเค มาถึงตรงนี้ สิ่งที่เขาถามก็คือ A ส่วน เอ ศูนย์ นะคะ เขาถาม A ส่วน เอ ศูนย์ นะจากปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาอันดับที่หนึ่ง นะคะซึ่งอัตราอันดับที่หนึ่งเนี่ย เราบอกว่าครึ่งชีวิตเนี่ยนะคะไม่ขึ้นกับความเข้มข้นเนาะ ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม นะคะส่วนด้วยค่าคงที่อัตรา นะคะตอนนี้เราทราบอะไรเอ่ย เราทราบครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาว่ามีค่าเท่ากับ สามจุดสามสาม ชั่วโมง นะคะแต่เรายังไม่ทราบ เค หนึ่ง เลย นะคะเรายังไม่ทราบ เค หนึ่ง เลย จากตรงนี้เราทำให้เราหาค่า ได้นะคะเรานำมาแทนค่าในสมการเลย นะเรานำมาแทนค่าในสมการ สิ่งที่ได้ก็คือว่าเรารู้ t นะคะ t ใดๆที่เราต้องการก็คือ เก้า ชั่วโมง แต่เราจะต้องเปลี่ยน เก้า ชั่วโมงให้เป็น วินาทีดังนั้นคุณต้อง เก้า ชั่วโมงคูณ หกสิบ นาทีคูณ หกสิบ วินาที นะคะ ส่วนด้วย t หนึ่งส่วนสอง จากโจทย์ให้ สามจุดสามสาม นะคะ สามจุดสามสาม ชั่วโมงดังนั้นต้องเปลี่ยนชั่วโมงเป็นวินาทีอีกแล้วก็ต้องคูณ หกสิบ คูณ หกสิบ ถูกไหม พอเราแทนค่าตรงนี้ได้เรียบร้อยเนี่ยนะ จากนั้นนะคะเราจะพบว่านะ ในลอน a ลบ ลอน a ศูนย์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะคะได้ลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ปุ๊บนะคะเราเอามันมา ถ้าเกิดว่าผลต่างของล็อกเท่ากับล็อกของผลหารถูกไหมผลต่างของล็อกตรงนี้เท่ากับล็อกของผลหารนะคะ ดังนั้นถ้าคุณต้องการค่าตัวนี้ทำยังไง นะคะมันก็คือ exponential นั่นเองนะคะแล้วก็ปึ๊บย้ายมาฝั่งนี้ a ส่วน a ศูนย์ก็คือ e ยกกำลังลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ก็จะคือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ นะคะ จากที่เราเรียนกันมาตรงนี้ก็น่าสนใจทีเดียวทำให้เราสามารถรู้ว่าอุ้ยอัตราแต่ละอันดับเนี่ย มี ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาที่แตกต่างกันมีความสัมพันธ์ระหว่าง ความเข้มข้นกับเวลาที่แตกต่างกันอันนี้คือกฎอัตราอินทิกรัล นะคะหรือกฎอัตราอินทิเกรตนั่นเอง ไม่ยากนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเยอะๆหน่อยเนาะแล้วก็อ่านเพิ่มเติมนะคะเริ่มที่จะสนุกกับการคำนวณนะคะใครชอบคำนวณเนี่ยในบทนี้นี่ก็จะสนุกมากขึ้นนะคะเพราะมีการคำนวณมากขึ้นนะคะอย่าลืมเอาเครื่องคิดเลขนะคะมาเรียนด้วยนะมันจะได้ คล่องตัวขึ้นนะคะ